นักเรียนสมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทย รุ่นที่สอง เรียนจบหลักสูตรการอบรมกัญชาศาสตร์แบบสมบูรณ์ ได้รับใบประกาศเรียบร้อยแล้ว โดยได้รับเกียรติจากหม่อมราชวงศ์จิราคม กิติยากร เป็นผู้มอบใบประกาศให้กับนักเรียนทุกๆคน นักเรียนที่เรียนจบในอนาคตจะต้องเป็นผู้นำ ผู้มอบความรู้ให้กับประชาชนคนไทย และเป็นผู้ที่สามารถช่วยเหลือประเทศไทย เข้าใจในสาขากัญชาศาสตร์ ที่จะเป็นผู้นำประเทศไทย เป็นศูนย์กลางกัญชาระดับโลก โดยเฉพาะการท่องเที่ยว กัญชาทางการแพทย์ให้กับคนไทย และองค์กรธุรกิจกัญชา รัฐวิสาหกิจชุมชน ฟื้นฟูเศรษฐกิจองค์รวมของประเทศไทยได้เป็นอย่างดี ขอประกาศ รับสมัครผู้สนใจหลักสูตร เอ็ม บี เอ CBM รุ่นที่สาม เป็นการเรียนแบบเทียบหลักสูตร ยู เอส เอ และมีการดูงานในประเทศสหรัฐอเมริกา โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิพัฒน์ นนทนาธร นายกสมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทย จะศึกษาดูงานณจังหวัดเชียงใหม่ หลักสูตร ซี บี เอ็ม ประธานหม่อมราชวงศ์จิราคมกิติยากร ศาสตราจารย์ดอกเตอร์เพียงฤทัยวรดิถี นายแพทย์ไกรสรวรดิถี ดอกเตอร์นรามิน วิชนุชัน คุ้มรัก ประชาสัมพันธ์ในโครงการ
นั้น อยู่ไกลกันเกินครึ่งฟ้า